หวังว่าสิบ่ดับไปอีกว่านั้นดับไป ไม่รู้ว่าโดมช่องโดมมันถ่ายทอดสดไม่ได้แล้วทุกวันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ ครับหมู นะ กับมะเขือให้เบิ่ง
กับมะเขือเบิ่งสด
อ่อนมาก ดูดิ คุยตำบักหุ่งพี่น้อง
ตำบักหุ่งเผ็ด
อยู่แคนาดา
กินคำใหญ่ๆ กินแบบบ่สุภาพเด้อ บ่เบิ่งกล้อง
บ่ บ่เอาสุภาพ เอาแซ่บ
เอาซกมก
โอ้ย เผ็ดแล้วล่ะ พี่สิงห์มาแม่
อดได้เนาะ ผู้ชาย นอนจักโมงก็ทันได้นอนบ่หลายสิ
เป็นไงโควิดอยู่เมืองไทยอ่ะ กลับไปตึกขังโตไหม
สองรอบสามรอบ
ตัว
เวลากลับไปอยู่บ้านเขาก็
ให้ขังอีกรอบหนึ่ง
มันยังไม่เสร็จนะอยู่ไทย
ขังไม่ขังก็เนาะ อยู่นานนะเนาะ
ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว
มันยังระบาดอยู่เนี่ย อยู่ไทยก็
อุ้ย เคสจะ 20,000 แล้ว 20,000 จะ 30,000 แล้ว 29,000
อยู่ลาวเหมือนกันนะ อยู่นี่ก็เขาจะตัดเข็มที่สามเลยนะ ไอ้คนแก่
พูดมาลูก
หายไป พี่นางกินมันแก่เหรอ มันแก่แน่นอน
พี่ว่ามันอร่อย มันหอม ไม่ได้ว่าแก่นะ พอดีอะ แก่นมันเครื่องๆ
เหรอ
มัน
แก่ เราไม่กล้ากินในมัน
แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ ไม่ได้แก่
เหรอ
หอมนะโดม
โดมเอาในมันออก เม็ดมันออกอะ ไม่ต้องกล้ากิน อย่ามันไปอันงอกที่ได้ท้อง
โอ้โห กินหนวดเหลืองๆ เข้าไป
อุ้ยตาย
มันได้ยินเสียงเราย่ำขอบขอบมัน
อืม
ไม่รู้ฝรั่งเขาปลูกเนี่ยเขาปลูก ทำยังไง
ไม่ส่วนใหญ่คนงานนะคนเอเชียนะ
มันแก่
ฮะ
คนงานเขาน่ะคนเอเชียนะพี่นางเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่นะ คนที่ทำงานน่ะส่วนใหญ่เป็น
บางทีเขา
immigrant ที่เป็นเอเชีย
ส่งไปขายที่ไหน
ก็ไม่เชิงขายหรอกเขาก็ทำถูกกฎหมายนั่นแหละ
อัน ขายอยู่หั่นแหละสิ่งเก็บแล้วเขาก็มาเฮ็ดเนาะ
ถ้าฝรั่งอ่ะจริงๆมันไม่กินอันนี้
อืม
มันกินตัวยาวๆดำๆ
อืมอืมเขาเอามะเขือ
มีแต่คนลาวไปเก็บเนาะ
สีกำมีแต่คนลาว
อืม ไม่มีฝรั่งเลย ฝรั่งเขาไปเก็บมะเขือดำ
ไปกะสบายดีสบายดีไปซะแล้ว
ฝรั่งลาวนี่ไปเก็บเยอะ
จะไปบางทีเจ้าฮู้ซะบ่จักอันพวกอยู่ค่ะ
คนอยู่ลาวัน
อืมอืม
คนลาวเห็นในวิดีโอแล้ว
เราก็ถามเขาอยู่เขาก็บอกเขาอยู่ลาวานะ
อยู่ลาวัน
ห้าแถวเด้สิ ทักสุดใส่หูใส่ตาเลยอันห้าแถว
อืม
อันนี้เขา
ยาวมาก
เอาเครื่องจักรปลูก เอาไถ
ไม่แต่โดมว่าถ้าเขาตัดแต่เขาก็คงน่าจะไม่ทำเขาน่าจะตัดทิ้งอะเนาะพี่นางเนาะเขาน่าจะปลูกให้คนเก็บ
อืม
ปีหน้าก็
เฉยๆอ่ะ
โดมาคันแม่นั่น เขาสิตัดแล้วเขาคือบ่ประกาศให้เขามาเอาอีกเนาะอันนั้นบ่ตีแก่ตีอ่อนแล้วเอาละ
แมน
เอามาหมดใช่ไหม
อืม
อืมอ่อน อ่อน
บางที เขาก็ปลูกเล่นๆแบบนี้ขายได้เท่าไหร่ก็เอาให้คนเอเชีย
ฮะเพราะว่าเขา
อืม
อู้ไม่ได้เล่นๆนะพี่นาง
บ่ได้เล่นนะ
ดูเขา
ปลูกทุกปีแล้วเขาก็เอาขายให้เป็นการเป็นงานให้ได้สิ
อืม
ขายเป็นบวชเป็นบวชเป็นบวชให้คนไปเอา
ขายเป็นคุละ คุละ
ไม่ค่อย
ทางดำ
35นะ
35
ก็เห็นคนเอเชียชอบ
ใหญ่สุดได้หันโดมเขาเอานะ 35นะมันมีอันน้อยเดนแต่20ดอลนะ
อืม
ส่วนมากกับคนลาวคนเขมรยวน แต่ยวนนี่ไม่ค่อยเห็นไปเก็บ
พี่นางหน้าใสมาก ในกล้องนะ
หืม เคยฟิล์ม เนี่ยเนาะ
อืม
พอดีมันแสง
อืม จากมาทางนี้ก็เลยทำให้หน้าใส
โดมก็ใส่พี่หมอก็โดมก็ใส่
ใส่หัวเบิ้ง ใส่หมองเบิ้ง
เป็นแต่สร้างกล้องนะมึงเนาะ
อืม
เสร็จแหละ
จริงๆน่าจะมีไมโครโฟนมาตั้งให้มันดังชัดๆเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยววันหลัง
เอาไปหลัง จัดไป ช่วงนี้เอง
ขนมจีน มะเขือ
ยังไม่เสร็จนี่ ยังวนมาหามึงนี่อยู่
มะเขือเยอะมาก ได้เยอะมาก
เอามันคุ้มค่าทั้งวันเลยนะคุณวันนี้
ทั้งคันทั้งคาย
อืม
เดี๋ยวดูว่าลูกใหญ่ขนาดนี้จะแก่ไหม
ไม่แก่
<laughs> ไม่แก่อะไรเหลืองเออเฮ้อเลย
อันนี้ก็ขาวนึกว่าเหลือง
คนไทยเขาก็ไปต้มใส่แกงเผ็ดนะ
ข้าวโพด
ถ้าอย่างนั้นละไม่ต้องเอาลูกแบบนั้นแล้วแม่ของโดมต้องไม่เอาอันมีอันติดอยู่ก้น
<laughs> ที่มีจุกๆอ่ะ
อืม
ที่หัวจุกมันยังไม่หลุดอ่ะ
ไม่คงจะพอดีมั้ย
อืม
หรือว่าอันดอกม่วงมันติดก้นมันนั้น
อืม ดอกมันยังไม่หลุดจากก้น
<laughs> เออ
เขามันนะต้นผมเห็นในวิดีโอต้นมันใหญ่นะสูงต้นหนึ่ง
อืมถูก
เพียงเอวนะพี่สิงห์
อ่ะ
เพียงเอวเด้
คือแบบ
เพียงแอลเหรอ
อืม
คนยางไปเนี่ย เห็นเขาเก็บอะ
แต่ว่าถ้ามันต้นหน่อยมันก็สิแบบแกงสิเนาะ
มันเป็นคู่สีดำอะ
อืมถังบักใหญ่
เอ๊ะ เออ
เพียงเอว
เห็นในวิดีโอแล้ว
อืม
พากันยกว่าซั่น
อัน มันมีถุงนึงอัน กับโดมมาสิจ่ายเงิน แต่มันบ่เห็นเลยสิ่ง
ไปเห็นจังไหนมันตั้งไว้เนาะ
เอออันถุงนะฮันกับบ่แม่นง่ายๆนะโดมไปเก็บชั่วโมงนึงพุ่นเนี่ย
บัดนี้ <laughs> ตั้งไว้บัดนี้ก็เอาอันซูชิมาบังไว้มันสิเห็นติมันก็สิว่าถุงซูชิเนาะ
อืม ปากถุงหอมๆเอาซูชิไปตั้งใส่อ๋อ
มันก็บ่คือซ้ำถุงนะ <laughs> ถ้าเป็นกินก็สิคุถังหน่อยนึงพุ่นล่ะเนาะ
อืม
ไปซื้ออยู่กินผักหน่อย4-5 เหรียญ แต่
น้อยๆเหลืองอีก
ข้างในก็
แซ่บก็บ่ว่า
นะแต่ถ้าไปเห็นอยู่คิมปัดเบิ่งนั่นน่ะ แพ็คหน่อยนึงเนาะ
อืม
จักเหรียญวะ3 เหรียญกว่า4 เหรียญนะพี่นะ
เสร็จแล้ว
ดำกระดำ
เหลืองอะนะอันหัวมันก็จนจะขุออกนะ
เออ
มันมีลำสวนหันเขาขายหมักเพชรเป็นต้นเลย
มีครบหมดอยู่หั่นเลย
มี number
มักเผ็ดใหญ่มักเผ็ดน้อยมักเล่นใหญ่มักเล่นน้อย
เขาก็จะมีสวน ว่าเราอยากเก็บอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเราอยากเก็บอันนี้เขาก็จะบอก number เราว่า บอกหมายเลขว่าหมายเลขว่าหมายเลขแปลงเนาะว่าแปลงนี้
นั่นแหละ
สงสัยอันมีฮอตข้าวโพดพุ่นแม่นเนาะดมเนาะ
เลขอะไร ย้อนอยู่
เลขข้าวโพดกับทิศนี่อยู่เมโทร มักซาลี่นะ
อืม
ด้วย199อันซาลี่สองสี
แซ่บบ่สลีนะ
มันสองสีมันหวานกว่า
หมักสาลีก็คือหมักข้าวโพดนะคะ
อืม
มานี่
สิคนฟังประสิงงว่าหมักสาลีคือหมักอหย่างกระเซอ
<laughs>
ยังไม่เผ็ดหนำใจนะ
เนาะ
คุณนะโอ้ยพรุ่งนี้มาอีกนะโดม
เอาเผ็ดกว่านี้นะ
จะเอาให้มัน ก้นแดง
ต้องเอาเผ็ดกว่านี้ เอาจนมันแดงปาบปาบ
คือว่ามันเผ็ดมากแล้วเราไม่รู้สึก
<laughs> เบิ้งพี่น้อง
มักเผ็ดตัวนี้มันเผ็ดออกฮ้อนเผ็ดขี้หนูมันเผ็ดอยู่แต่มันบ่ออกฮ้อน เผ็ดตัวนี้ในเปลือกอยากหนา
ครั้งแรกของการกินส้มตำหลังจากกลับมาจากเมืองไทย ครั้งแรกเลยเนี่ยพี่สิงห์บ่มีส้มตำกิน
นะ อยู่ไทย
ตลาดมันอยู่ไกล
ไปเมื่อนี้กับโบไม่ไกล
อืม
ถ้าโดมอยากกินหันนะตำใส่หมักเบลอนะเอามาบักแบตเตอร่านะ
สมมติกว่า แบบตรับเหรอ
เออ
มันตำได้อยู่จิ
อัด
บ่ม่วงจึงปืงอยู่
เออ บ่หมักมันเป็นปุ่มขาวๆนะแบตเตอร่า
อ๋อเรดดี้เหรอ
เออ
ราดี้นั่นเหรอพี่สิงห์
เออบักราดีนะ
ไม่ใช่
เบิ่งในหนังสือพิมพ์มีบ่
ใหญ่
ราดีปะ ราดีชินัวน่ะเขาเรียกน่ะ
อันนั้นก็อร่อยเหมือนกัน
หัวไชเท้าน่ะ
หัวไชเท้า
แม่นบ่ แม่นบ่พี่สิงห์
เออ
หัวไชเท้าน่ะคืออันราดีชินัวน่ะพี่นาง
ๆอืม
มันมนๆแบบนี้
อืม
เหมือนเผือก
ใหญ่เลย
เหมือน
มันหนังบ่แซ่บคือตำบักหุ่งปะ
แม้นแต่ว่ามันกินได้ มันก็ดีกว่าแครอทน้อยนึง
โดนไปเสื้อนั่นไหมไปเสื้ออันบักหุ่งกัน อยู่ซูเปอร์ซี่
มันเหือมเหือมนะ
มัน <laughs> มันเอามาปอกรถ
ซุป
จักมันเอาไปตำจะได้จึงเละเอเปะอยู่
แม่มันอ่อนมันอ่อนพวก เดี๋ยวมันเหือม
<laughs> บ่แซ่บมันเป็นหุ่งต่ำเนาะ
อืม
ไม่ได้
มันเป็นบักหุ่งกินซุปเนาะ
มันสิสุกแหละ
อืม
อ้าวไอ้โดมกลับบ้านน่ะทำอาหารกินเอาเองนะ
กลับมาจากไทยก็บ่ทันได้กินอาหารอัน ไปอยู่ไทยก็ไม่ได้กินอย่างเดียวพี่สิงห์ เนื้อก็กินบ่ได้
เป็นยัง
มันเป็นอันมันเป็นตุ่ม
เอา
อ๋อ
โรคระบาดไหม
โอ้
เป็นตุ่มเพาะพองออกเคลื่อนสิวแหละมันเป็นนูนๆออกตุ่มซ้ำมันโปมือโปมือนี่
เป็นทั้งหมู่บ้านเหรอ
เป็นทั่วไทยเลย ทั่วภาคอีสาน
อื
โห
ม
บัดนี้มันระบาดมาหมูบัดนี้ตอนแรกกะบ่กินเนื้อเนาะกินเนื้อบ่ได้ มันกินได้อยู่มันแข็งคอ บัดนี้ มันระบาดใส่เนื้อ ก็บ่กินเนื้อ ก็กินหมู บัดนี้มาปลาร้าใส่หมู ก็บ่กินหมูอีก <laughs> สรุปได้กินแต่ไก่กับปลา
ปลาก็ปลากระสังแต่
ปลาน้ำโขง
ไข่แดงของปลาน้ำโขง
ปลานาแหน่ ปลา แต่ส่วนใหญ่ก็ไก่นั่นล่ะ แต่เขาเจ้าก็ยังขายอยู่ แต่ว่ามันหังเฮาน่ะบ่กล้ากินนะ
หนูเลี้ยงเอาเอง
มันแข็งคอนะ
ผมก็กลัวคือกัน
ก็เลยว่าสรุปว่ากลับไปเมืองไทย 4 เดือน เกือบ 5 เดือน บ่ได้ไปไส <laughs> อยู่แต่นา
ได้กินแต่อัน
ได้กินแต่อันไก่กับอันหมากไม้
มันก็ได้เวียกซะ
เขาก็ได้เวียกคือว่าละแม่นอยู่ดอก
ได้เวียก ไปเที่ยวไปเล่นมันบ่ได้เวียก
อุ้ยพี่นาง อร่อยมากอะ
เนี่ยว่าบ่เผ็ด แม่กินเยอะคือ กินคนเดียวก็ไม่อร่อยนะ ส้มตำ ต้องมีสี่ห้าคน
แดดออกกระแสมันใส่แล้วมันเบิ่งบ่ออกครับเนาะ แค่นี้แต่บอกแดดมันบดแล้วมันพอดีเลย
คนไทยเขาก็เอาอันนี้แหละใส่เขียวหวาน ใส่ไก่ ใส่อันนั้น เขียวหวานนะ ลาวก็เฮ็ดเปาะ
ตอนแรกนะว่า ก็ไปให้เนาะ ว่าสิไปกินซกเล็กแซ่บ
ซกเล็ก
บัดกลับไปแล้วบ่ได้แดกซ้ำซกเล็ก
บ่มีหวะ
บ่กล้ากินแล้วเนาะ
เอาว่างัวเป็นพยาธิ
งัวมันเป็นเลือด มันเป็นอันตุ่มโรคระบาด
ทางไทยอะ
แต่ว่ากินก็กินได้นั่นแหละ แต่ว่า
เออ เรา
มันกลัว กลัวไง มันไม่ใช่มันกลัวพี่นะ มันแข็งคอน่ะ
บางคนเขาก็กินนั่นแหละ
มันกลืนไม่ลง
อยู่นี่กลัวงัวเขากวดพยาธิ เขาจะมาขาย
เออ แต่ที่นี่ยังแบบว่า
แต่งัวเขาฆ่า เป็นตาย้านเขา
แต่พอมากินลาบที่เนี่ย มันก็ไม่เหมือนลาบบ้านเรานะ
ไม่อร่อย
เออ
เนื้อ
เนื้อที่เนี่ยลาบไม่อร่อย แต่ทำสเต็กที่เนี่ยโคตรอร่อยเลยเนื้อเนี่ย
เออ
จริง
พูดมันที่จริง
เพราะว่าเนื้อที่ไทยน่ะทำสเต็กไม่อร่อย แต่ทำซกเล็กน่ะอร่อย
ทำสเต็กอร่อยอะไร มันแข็งๆ มันหยาบๆ
มันหยาบ
คือทำลาบนะอร่อย
ทำลาบดิบ ลาบดิบนะ อุ้ยหอมเนาะ อร่อย กลับไปนะอยากกินแต่ไม่ได้กิน บ่กล้ากิน เอาก็คิดดูดิ โดมกลับไปถึงเนาะพี่สิงห์
อืม
โดมกลับไปถึงไอ้ ตอนแรกว่าโควิดจะซาแล้วเด้อ มีแบบเคสสองเคสต่อวันอะไรเงี้ยโดมไปถึงประมาณวันที่7ที่8ใช่ไหม
อืม
เมษา ก็ โควิดจะซาแล้วนะ มีเคสประมาณ5-6คน10คนต่อวัน
อืม
วันที่9หลังจากคลัสเตอร์ตรงผับไอ้ที่ไอ้
ปิ้งเลยค่ะใช่ไหม
หลังจากผับนั่นน่ะ หลังจากไอ้ผับที่ไอ้คนไอ้ เจ้าใหญ่นายโตไปเที่ยวน่ะ ตั้งแต่นั้นมาเลย วันละพันคือ
เนี่ย
2,000 3,000 จนมาถึง20,000ทุกวันนี้
ใช่ ตอนดมกลับไปอ่ะแล้วต่อมาคนตายเยอะ
ใช่ แล้วแบบเคสขึ้นแบบเป็นหมื่นสองหมื่นน่ะ
ใช่ทีแรกเขาไม่เยอะ
เพิ่มขึ้นทุกวัน
สรุปล็อกดาวน์จ้า ก็ไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านอยู่นา
และก่อน ดมจะกลับมาเนี่ยมันก็ตายนำทางอะไรก็มีนะ
อืม
ถ้าอยู่นั่นจริงๆน่ากลัวไหมโดม
ก็ไม่น่ากลัวแต่เราต้องระวัง
เราเป็นลูกรังเกียจอะ
แล้วทุกคนน่ะ แบบว่า ยังไม่ได้วัคซีนเยอะเหมือนที่นี่ไง
อืม
แล้ววัคซีนก็ไม่ได้แบบวัคซีนแบบ ที่เป็นวัคซีนที่มันแบบ
มาตรฐาน
ประสิทธิภาพมาตรฐานแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ซีโนเวคอะไร
ซีโนแวค
ซีโนแวค
แต่ว่าซีโนแวคไม่ใช่ว่ามันไม่ดีหรอก
ของ
ทุกวัคซีนมันก็ดีหมดนั่นแหละ มันก็ป้องกันได้หมดนั่นแหละ
ดีหมดนะ
แต่หมายถึงว่ามัน ประสิทธิภาพมันไง
มันไม่แรง
เออ มัน
ความต้านทานไม่แรง มันก็คงผิดทั้งรัฐบาลไทยอ่ะ
ร้อนท้อง
ที่ ตัดสินใจไปเอายี่ห้อนี้
แสบท้องใช่ไหม
แต่อร่อยนะอร่อยมาก
อืม
เมืองไทยมันก็ยุ่งทั้งโควิดทั้งการเมือง อะไรเยอะแยะยุ่ง
มันพันกันไง พออันหนึ่งติดอันหนึ่งก็ติด
คนไม่ได้ค้าขายมันก็ลำบากนะคนจนเยอะ
เราจะไปพูดเรื่องการเมืองแล้วกัน
<laughs> การเมืองไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์สดแต่ว่า แต่เราจะไม่ตัดคลิปไง มันจะลงทั้งแผงเลย สรุปแล้ว เกือบเบิร์ดเบิ้งใส่เบิ้ง
เออ
สองคนได้เนี่ย มะเขือโจมหนึ่ง
ละลาย
บออย่าลืมกดติดตามกด
ปุ่นกับหมด
Subscribe ช่องหนุ่มอีสานออนทัวร์วิถีคนไกลบ้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวยๆ